พี ดี ซี ไอ
พี่อัดละ
เจ็ดวันแล้วก็หน้ากากไอ้เพิ่ม
อัดแล้ว
damage เจ็ดวัน
เป็นไงครับนี่มันมันไม่มีครับเดินมาปั๊มงับ เสียงโคตรรอ อืมเราฝีมือเล่นไม่เป็นครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลยนะไม่มีเสียง
โอ้โห
อะไร
เออคอมผมอยู่ แฟนผม
น้องเกดเหรอน้องเกด
ปั๊บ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 อุ้ย
ฮัลโหล
เชี่ย
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด เขาถ่ายรูปในคอมฮะ
ซื้อปืนมาใหม่
เวอร์มันไม่มีขาย
มี อยู่ในหน้าช็อป
ต้องไปเช็คเอา
อืมมันมีมีหายพี่หลอนหรอก พี่อย่ามามัว พัว ยิงก่อนจบยิงก่อนจบ โอ้มีด
เหรอ พ่อของเขาฟรีนะ ครับครับ
โอ้ยนี่เสก อาร์ พี จี มาโคตรเถื่อน ใช่ป่าวะ
เกมกูไวกว่าเว้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ไหนนะ อยู่หลังเกม
มา
อยากเล่นม
เฮียมึงฟังเพลงเฮียีอะไรเนี่ยอีสานลาวเขา
ด เพราะเขาเขียนว่ามีดจะ ไปเจนจูจ้าจู เออ
มีจะบอกว่าพี่ข้าววันเสาร์วันจันทร์หาด้วยนะอยู่สุราษฎร์ แต่ว่าพี่มีกีตาร์มากเลย
อาจารย์จู
ฮะ
โอ้โหรั่ว นี่ไงเกมมา คือ
ไม่อยากฟังนะ
ที่มันนี้เนี่ยเป็นไง ได้ห่วยมาก
ดี
เป็นได้ห่วยมาก อ้าว
รอเปิดกล้องแล้ว
เป็นอยู่
นี่กูชอบฟังเพลงนี้แป๊บนึงนะ P A L A
แต่ไม่หนีเรา
นี่
เราเล่นเราเล่นที่หลังมันเรายังนำมันได้เลย
ชีวิต
ไอ้แกเจ ไอ้แกจะ
เพลงของไอ้บอลน้อย
ไอ้แกจูจ้า
เฮ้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  เฮ้ยเฮ้ยร้องเพลง
ปุ้ม ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
แล้วเป็นบ้าเบียร์ลุกเต้นเลย
ปุ้ม ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
เบียร์ข้าวกูเนี่ยโอ้โหสกัดไปดิ
ใช้ปืนฟรี
เดี๋ยวมาดูนะ
ไอ้แก ฮะ รู้กดคลิกขวาก็ได้ กด บี ไม่ติดหรอกกดคลิกขวาเด็กเป็นเล็กไม่รู้จัก
จับที่ว่า
เจ๋
เดิน
ไม่จะฆ่ามันได้เนี่ย
เออเพลงของเรา
มันตายยัง
ใจ
ไอ้แกจู ไอ้แกจ๋า ไอ้แก
โ
อืม อีกกี่ทีเนี่ยจบเกมจะได้คลิปลง
แก แกไม่ตา แกมัน แก
เปิดยี่ก็บ้าไหมครับอยู่ได้แต่ จ้ะ เย้คลิปลงแล้วพี่